ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่130
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กาว อาจจะพากย์แบบเล่อแหลมบ้าง <laughs> ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ขอบคุณมากครับ
ใช่แล้ว ท่านผู้นี้ก็คือซีเหยา นางเป็นลูกศิษย์ของข้าเอง เจ้าสามารถทำความรู้จักกับนางได้นะ ข้าน้อยขอฝากตัวด้วยนะขอรับ ท่านจักรพรรดิซีเหยา นางก็คือผู้ปกครองโลกปีศาจผู้โด่งดังคนนั้นสินะ ช่างเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมากจริงๆ สมแล้วที่เป็นปีศาจเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 6,000 ปี นายน้อยฉางเกอไม่จำเป็นจะต้องสุภาพกับข้ามากนักหรอกนะ ถึงแม้ว่าตัวข้าจะอยู่ในโลกปีศาจที่แสนจะห่างไกล แต่ข้าก็ได้ยินข่าวๆเกี่ยวกับท่านมาไม่น้อย โลกสมัยนี้ชะตากรรมของคนรุ่นใหม่ ทุกอย่างมันก็ถูกผูกขาดโดยนายน้อยกูไปแล้วกว่า7 ส่วนเลยทีเดียว ท่านก็พูดเกินไป ข้าน้อยผู้นี้คู่ควรแก่การชื่นชมของจักรพรรดินีซะที่ไหนกัน ข้าได้ยินข่าวลือมามากมายเกี่ยวกับพระองค์มาเหมือนกันนะ พอได้มาพบเจอตัวจริงกันในวันนี้แล้ว ข่าวลือเหล่านั้นก็กลายเป็นเพียงแค่เรื่องไร้สาระไปเลย ข้าชักจะสนใจคำพูดของท่านแล้วสิ นายน้อยกู ท่านได้ยินข่าวลือแบบไหนมากันแน่ แล้วจากข่าวลือพวกนั้น ท่านมีความคิดเห็นเช่นไร การทรยศหักหลัง การสังหารสามีของตัวเอง ยังไงก็เธอ ไม่เคยมีเรื่องดีอะไรเลยสักนิด ข่าวลือได้กล่าวเอาไว้ว่า พระองค์นั้นเป็นราชินีผู้โหดเหี้ยม มีหัวใจดังอสรพิษและแมงป่อง สร้างความวุ่นวายให้กับโลกปีศาจเป็นอย่างมาก นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ข้าบอกว่ามันไร้สาระ สุดท้ายแล้ว เมื่อ 6,000 ปีก่อนนะโลกปีศาจถูกแบ่งแยกโดยจักรพรรดิทั้ง6สงครามมากมายได้ปะทุขึ้น ผู้คนต่างก็ตกอยู่ภายใต้ความคับแค้นใจ ถึงแม้สถานการณ์จะยากลำบากถึงขนาดนั้นแล้ว จักรพรรดิปีศาจทั้ง6ต่างก็ดื้อรั้นในตนเอง ไม่ยอมคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ไม่คำนึงถึงผู้น้อยต่างๆ หากยังคงเป็นแบบนั้นต่อไป ความเจริญรุ่งเรืองของโลกปีศาจจะต้องเสื่อมถอยลงอย่างแน่นอน ถ้าหากไม่มีจักรพรรดินีละก็ อย่าว่าแต่ความยากลำบากในการรวมโลกปีศาจให้เป็นหนึ่งเลย แม้แต่ความเจริญหรือว่าความสงบสุขทั่วทุกสารทิศก็คงไม่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้ ทุกอย่างที่มันเจริญและมีความสงบสุข มันก็เป็นเพราะท่านไม่ใช่หรอ แต่ผู้คนมากมายในโลกนั้นเป็นคนที่โง่เขลาเอง พวกเขาไม่เข้าใจหลักการที่ว่า หากต้องการความเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีการเสียสละ นั่นทำให้พระองค์ต้องแบกรับคำครหาที่ไม่ยุติธรรมเหล่านั้นเอาไว้ ผู้คนในโลกนั้นมีแต่พวกที่โง่เขลา นายท่านเองก็เคยได้กล่าวเอาไว้เช่นนี้ ไอ้เจ้าเด็กนี่ช่างกล้าพูดซะจริงๆแต่ก็มีเพียงเจ้านั่นแหละที่สามารถพูดแบบนี้ได้ ข้าคิดว่าสิ่งที่คุณชายกูพูดมาทั้งหมดนั้นมันน่าจะใกล้เคียงกับสิ่งที่สีเหยาคิดเป็นอย่างมาก นายน้อยกูช้างเกอร์นี่ท่านกำลังบ่นเพื่อข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ นี่มันก็ผ่านมาหลายพันปีแล้ว ข้าไม่คาดคิดเลยจริงๆว่านายน้อยกูช้างเกอร์จะเป็นคนแรกที่เข้าใจข้า ก่อนหน้านี้ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ ว่าจะมีคนที่คิดแบบเดียวกันกับข้าด้วย ในสายตาของข้าท่านได้นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่โลกปีศาจมันมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย ด้วยเรื่องทั้งหมดนี้แทบจะกล่าวได้ว่า ท่านนั้นเป็นจักรพรรดิองค์เดียวตลอดทุกยุคทุกสมัยของโลกปีศาจ นายน้อยกูช้างเกินมาที่นี่เป็นครั้งแรกคงจะไม่ค่อยคุ้นเคยในที่ต่างๆในสำนักมากเท่าไหร่ เผอิญว่าข้าเองก็อยู่ที่นี่มาก่อนเนิ่นนานแล้วไม่ทราบว่านายน้อยกูช้างเกอพอใจกับการเป็นผู้นำทางของข้าบ้างหรือเปล่า พระองค์ก็พูดเป็นเล่นไปนะขอรับการที่ได้จักรพรรดินีคอยนำทางให้เช่นนี้นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วขอรับ ข้ารบกวนท่านเช่นนี้จะไม่พอใจได้อย่างไรกัน นายน้อยช้างเกอเจ้ายังมีที่ไหนที่อยากจะไปอีกหรือเปล่า
แจ้งเตือนภารกิจอย่างกระทันหัน ทายาทของเผ่าปีศาจได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง
เฮ้อเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่พูดอะไรหน่อยล่ะ อ๋อ จู่ๆข้าก็นึกถึงเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นมานะขอรับ ต้องขอขอบคุณท่านจริงๆที่พาข้ามาเยี่ยมชมสิ่งต่างๆถ้าหากว่าไม่ว่าอะไรแล้วต่อไปเรียกข้าว่าช้างเก้อเฉยๆก็ได้มิเช่นนั้นข้าคงรู้สึกอัดใจแย่ ได้สินายน้อยช้างเกอไม่ทราบว่าช่วงเวลานี้โลกปีศาจสงบสุขดีหรือเปล่า ข้าไม่เคยได้ไปที่นั่นเลยแต่ก็อยากจะไปเหมือนกันนะ จักรพรรดิทั้งห้านั้นไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างแล้วเพราะข้าสัมผัสถึงพลังเบื้องหลังของพวกเขาไม่ได้เลย พวกเขาจะสร้างความลำบากให้กับท่านหรือเปล่า ฮะไอ้เจ้าพวกนั้นก็เป็นเพียงแค่คนกลุ่มหนึ่งที่พยายามสร้างปัญหาอยู่ในเงามืดมานั่นแหละ พวกมันไม่มีทางปลุกปั่นขึ้นลูกใหญ่ได้หรอก ด้วยความเคารพนะขอรับ ข้าว่าท่านไม่ควรประมาทนะเพราะท่านนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สูงและอยู่ในที่แจ้ง ท่านอาจจะมองไม่เห็นโคลนในเงามืดก็เป็นได้ บางทีจักรพรรดิปีศาจทั้งห้าอาจจะทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้เบื้องหลัง รอเวลาที่เผลออยู่ก็ได้นี่นา เราจะบอกนางไปตรงๆอย่างโจ่งแจ้งไม่ได้ว่าทายาทขององค์จักรพรรดิปีศาจองค์เก่าที่นางได้สังหารไป ตอนนี้เขาได้กลับชาติมาเกิดอีกครั้งหนึ่งแล้ว เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าให้ระวังมือที่อยู่เบื้องหลังจักรพรรดิทั้งห้าอย่างนั้นเหรอ ท่านควรจะจำเป็นต้องตรวจสอบศัตรูให้ดีๆนะว่าได้กำจัดไปอย่างสิ้นซากแล้วหรือยัง สุดท้ายแล้วถ้าหากเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆมันอาจจะแพร่กระจายออกไปเป็นไฟลามทุ่งก็เป็นได้ ภาพได้ตัดมาที่ในตำหนักแห่งหนึ่งที่สำนักเจินเซียน ศิษย์น้องหญิงเซียนเอ๋อข้ารอเจ้าอยู่ที่สำนักเจินเซียนมานานมากแล้วนะ จือหยางเทียนจุน ในชาติก่อนข้าได้ทำทุกวิถีทางแต่ข้าก็ไม่อาจทำให้เจ้ากลับมามองที่ข้าได้เลยสักครั้ง แต่ว่าในชาตินี้ที่ข้ากับชาติมาเกิดถ้าหากว่าเจ้ายังคงปฏิเสธข้าอีกล่ะก็ เจ้าจะต้องเสียใจอย่างหาที่สุดมิได้แน่ ไม่รู้ว่ากระดูกแห่งเต๋าหลังนิพพานของเจ้าจะดีขึ้นบ้างหรือเปล่าหรือว่ากระดูกแห่งวิถีหงเหมิงของข้าจะคงไร้เทียมทานเช่นเดิมกันแน่ จงปล่อยให้ข้าได้ใช้เนตรสวรรค์เพื่อมองเข้าไปในเศษเสี้ยวของเจ้าและอนาคตด้วย เอ๊ะ ศิษย์น้องเซียนเอ๋อ นี่คืออนาคตของเจ้างั้นเหรอ ด้วยนิสัยและพรสวรรค์ของเจ้าที่เจ้ามีอยู่ทำไมเจ้าถึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบนี้ได้กันล่ะ ฮะ นั่นมัน ไอ้หมอนั่น มันคือลูกพี่ลูกน้องของเจ้านี่นา ทำไมมันถึงได้ทำเรื่องแบบนี้กับเจ้าได้กัน ก่อนหน้านี้มันได้พาเจ้ากลับไปยังตระกูลแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ทั้งหมดมันเป็นการแสดงของมันอย่างนั้นเหรอ เจ้ากูช้างเกอที่แท้ตัวตนของเจ้าก็ไม่ใช่คนดีเดอะไรเลยสินะ ขุดกระดูกของน้องสาวตัวเองไปแล้วยังมีหน้ามายิ้มอยู่อีก โอ้ น่าสนใจดีนี่ ฮะ อะไรกัน อึกเอื้อเอื้อ บ้าหน้า นี่เขาสามารถมองเห็นข้าจากอนาคตได้อย่างนั้นเหรอ ไม่ เป็นไปไม่ได้ แต่ว่านะถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเจ้าผู้ชายคนนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะสิ นี่เขาน่ากลัวกว่าที่เขาร่ำลือกันเป็นร้อยเท่า กูช้างเกอ ไอ้เจ้าหมอนี่มันเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆเราจะต้องระวังเขาเอาไว้ให้มากที่สุด ท่านพี่ อะไรคือกายาเซียนปีศาจอย่างนั้นเหรอ เซียวอี้สิ่งที่เจ้าควรจะต้องรู้เอาไว้ เจ้าน่ะคือคนที่แข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งมากๆเลยล่ะ ดูซะสิผู้อาวุโสทุกคนต่างก็รีบร้อนจะรับเจ้าเป็นลูกศิษย์กันทั้งนั้นหากไม่มีเจ้าข้าก็คงจะไม่ได้เข้ามาในที่แบบนี้เป็นแน่ แต่ว่าท่านพี่ ข้าไม่อยากฝึกตนเลย สายตาที่เหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายมองมาที่ข้า นั่นมันทำให้ข้ารู้สึกกลัว ข้ารู้สึกว่าพวกเขามองข้าไม่ใช่คนด้วยซ้ำ โลกแห่งการฝึกตนมันช่างโหดร้ายและน่ากลัวมาก ข้ากลัวมากจริงๆเลยนะท่านพี่ เสี่ยวอีอย่าคิดมากไปสิ พี่ผิดเองที่เป็นคนไร้ความสามารถไม่สามารถที่จะปกป้องอะไรเจ้าได้ ทำให้เจ้าไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลได้ ท่านพี่อย่าพูดแบบนี้สิคะ ท่านพี่น่ะดีที่สุด พี่อย่าพูดแบบนี้สิคะ พี่น่ะดีที่สุดแล้ว ข้ารู้ดี ถ้าหากวันนั้นท่านผู้อาวุโสไม่ปรากฏตัวออกมา พวกเราสองพี่น้องก็จะได้ติดตามนายน้อยกูช้างเกอแล้ว ข้ารู้สึกได้ว่านายน้อยกูช้างเกอไม่เหมือนกับพวกเขาเลยสักนิด เด็กน้อยเอ้ย คนอย่างนายน้อยกูช้างเกอน่ะเขาสูงส่งเป็นอย่างมาก แม้แต่ชื่อของพวกเราสองพี่น้องเขาก็ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่า เจ้าอย่าไปเพ้อถึงเขาอีกเลยนะ พวกเรากับเขาน่ะมันอยู่กันคนละโลก ฮะ ท่านพี่พูดอะไรออกมาเนี่ย ข้าไม่ได้เพ้อถึงเขาสักหน่อย ข้าก็แค่อยากจะตอบแทนเขาบ้างเท่านั้นเอง หากเจ้าไม่มีอำนาจมากเพียงพอ เจ้าก็จะถูกเลือกและบงการโดยผู้อื่นต่อไปเท่านั้น หลังจากนั้นภายในห้องพัก ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม จากนี้ไปพี่คนนี้จะปกป้องเจ้าให้ดีที่สุดเอง หลังจากนั้นภาพได้ตัดมาที่ด้านหน้าของสำนักเซียนเจิน นั่นนายน้อยกูช้างเกอ ว้าว ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ หล่อมาก ข้าคิดว่าเขาจะติดแค่1 ใน 10อันดับแรก ที่ไหนได้ เขาเป็น1 ใน 3อันดับแรกเลยนะ นายน้อยช้างเกอ ท่านมาถึงที่นี่ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรอย่างนั้นหรอ ท่านผู้อาวุโสหวัง ข้ากำลังรอใครบางคนอยู่นะ โอ้ อย่าบอกนะว่าเป็นคู่หมั้นของท่าน องค์หญิงหมิงคงสินะ ฮะ ตรงนั้นอะไรกันน่ะ กูช้างเกออย่างนั้นเหรอ ฮะ คราวก่อนเขาเล่นเจ้าไว้เสียหนักเลยนี่นะ ตอนนี้เจ้าอยู่ที่สำนักเจียนซุนแล้ว เจ้าจะได้รับการสนับสนุนจากเราเป็นอย่างดี ดังนั้นไม่ต้องกังวลอะไรไปหรอกนะ ขอรับข้าทราบดี ท่านผู้อาวุโสโม เผื่อใครงงว่าคนคนนี้คือใคร คนคนนี้ก็คือคนที่พระเอกใส่ร้ายว่าเป็นผู้สืบทอดทักษะวิชามารขอรับ <laughs> ถ้าหมิงคงรู้ว่าข้าออกมารับนาง นางคงจะอารมณ์เสียแน่ๆเลยนะขอรับ <laughs> อย่างนี้นี่เอง ความสัมพันธ์ระหว่างพวกท่านนี่ยอดเยี่ยมไปเลยนะ
หญิงส่วนค่าโชค 5,100 แต้ม
ถ้าเช่นนั้นก็เชิญนายน้อยตามสบายเลยนะ ข้าจะไปคัดกรองสาวกใหม่ต่ออีกสักหน่อย ได้เลยขอรับ นี่ข้าคิดไปเองหรือเปล่า ทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังจ้องมองข้าอยู่เลยกันละนั่น โอ้ ถึงกับต้องปลอมตัวเข้ามาที่นี่ ดูเหมือนว่าเจ้าจะยอมรับในตัวตนใหม่ของเจ้าในฐานะผู้สืบทอดทักษะวิชามารแล้วสินะ ผู้อาวุโสที่อยู่ข้างกายของเจ้า เขาก็คงจะมีสถานะที่สูงส่งในสำนักเซียนเจินแห่งนี้ และคงจะเป็นคนจากสมาคมวิถีมารแน่ๆ <laughs> เปลี่ยนรูปลักษณ์แบบนี้แล้วคิดหาคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เจ้าคิดว่าเจ้าทำแบบนี้แล้วข้าจะสังหารเจ้าไม่ได้หรือไงกัน
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบรูเนต 0826472778 ขอบคุณมากนะครับ